ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่สองเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตัวไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างโรเซนบอร์เจอกับเคฟยูเอ็มออสโลนะครับผมได้กดตรงให้ต่อโรเซนบอร์ไปในราคาหนึ่งลูกนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาห้าวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่องสี่วันติดๆไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับยังมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลฟินแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับเป็นคู่ระหว่างลาติเจอ เจ เอ พี เอส นะครับลาติอยู่อันดับที่สามของลีกนะครับส่วน เจ เอ พี เอส อยู่อันดับที่เจ็ดของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาสี่ทุ่มสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าลาติบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างลาติสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกาฟิลันปานโลไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสามนะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่าง เจ พี เอส สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับห้านัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับและนัดล่าสุดบุกไปแพ้ เอส เจ เค เฮลซิงกิมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างลาติจะไม่บอบ สี่ สาม สาม นะครับตัวหลักๆก็จะมีมาโนเอล ปามี่ อัตลา เปโตล่า และก็เอริกโอเต็งนะครับส่วนทีมเยือนอย่าง เจ พี เอส จะไม่บอบ สี่ ห้า หนึ่งนะครับนำทัพมาโดยเจสซี่ นิกกี้ โอมาจาม่า และก็อเล็กซี่ ลิโตล่านะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นลาติเปิดราคามาต่อหนึ่งลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมจะมาตังเจ้าบ้านอย่างลาติมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ลาติดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อลาติไปในราคาหนึ่งลูกนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อลาติไปในราคาหนึ่งลูกนะครับผมผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ